มาราศีตุลเลยครับ
เดี๋ยวจะบอกเรื่องสามีเป็นไง
ครับ
ไม่ เรื่องอันนี้เอาเรื่องคู่ก่อนเลย
ขึ้นต้นด้วยเรื่องคู่พื้นดวงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรื่องสามีนะ
ครับ
คุณดูราศีตุลคุณดิ งงอยู่เดี๋ยวก่อนนะเรากำลังพูดถึงเรื่องราศีอะไรอยู่
ราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน
ราศีตุล จำเดือนมิถุนายน
ฮะ
นะ เรื่องคู่คุณเนี่ยดาวอังคารเนี่ย
ฮะ
เรื่องคู่เนี่ยดาวอังคารเป็นดาวคู่คุณ
ครับ
2 มิถุนายนดาวอังคารยกเข้านี่
เป็นเข้าสภาวะ
เล็งใครเล็งพระเสาร์ เมื่อกี้คุณบอกเรื่องคู่คุณนะแตกหักฉีกขาด
ใส่เสียหายวางไว้ตรงกลาง
นะ สภาวะที่ให้คุณน้อยลงสภาวะที่ให้โทษเพิ่มรุนแรงขึ้น
ครับ
เป็นช่วงที่เจ้าตาไม่ควรเสี่ยง ในเรื่องเกี่ยวกับคู่
ฮะ คุยไม่รู้เรื่อง
เพราะนั้นเจ้าตามีโอกาสที่จะอะไรที่จะ เสียหาย
ครับ
มีบาดแผลมีอุปสรรค หัวหลังข้างแตก
ครับ
นี่ในเรื่องเกี่ยวกับคู่ได้อะไรได้ จะเลิกกันก็เลิกกันตรงนี้แหละ
เพราะมันแตกหักนี่
แต่หักตรงนี้แหละ
มันแตกหักครับ
ระยะในการเลิกกันเรื่องคู่เนี่ย
ครับ
มันอุ่นเครื่องมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วรู้ป่ะอุ่นเครื่องมาเนี่ยตั้งแต่คานอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้ยตั้งแต่หัวร้อนมาตั้งแต่อยู่ราศีเมถุนแล้วครับ
ทำไม1 2 3 4 5 6 7 8 คาด8 อังคารคาด4คาด
อ๋อครับ
8มีอุ่นเครื่องมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
มาเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่
ครับ
14 เมษาแล้ว
ครับ
เวลา2 มิถุนาเนี่ยอุ่นมา45 วันครบปุ๊บ
แตกเลย
ยกเข้าดีก็เริ่มแล้ว การแตกหักตรงนี้อยู่ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่2 มิถุนาถึง20 กรกฎาคม
ครับ
ถ้ารอดจากตรงนี้ไปนะ
ก็ดีเลย
ให้คุณถ้ารอดได้นะ
ครับ เพราะมัน
ถ้ารอดได้ปุ๊บได้เงินจากคู่เลย จะได้เงินจากคู่เลย
นะ แต่ถ้าถึงก็ดีฟ้องหย่าแล้วนะ ถึงก็ดีฟ้องหย่าคงยอดรอดยากแล้ว
ก็นี่ไงการฟ้องหย่าเราได้ลาภไง
อ๋อเขาอาจจะต้องได้ลาภจากตอนที่หย่าสำเร็จ
แล้วก็เรื่องคู่เนี่ยอย่างที่บอกให้ฟังนะ
ครับ
อย่างที่บอกก็ไม่ดีทั้งเดือนเลย
ครับตลอดทั้งเดือนฮะ
ส่วนตัวเอง นี่ตั้งแต่ ดาวพระศุกร์ตัวนี้ ตั้งแต่28 พฤษภาคมเวลา 01:31 น.ดาวพระศุกร์ยกเข้าเมถุน
ครับ
ตัวเราไปอยู่ในเรือนธาตุลม
เป็นยังไงอาจารย์
ลมตัวนี้มันก็ลมอะไรเขาเรียกว่า ลมชั้นสองลมชั้นสาม
ฮะ อ่า
ลมชายทุ่ง
พัดเอื่อยๆ
พัดไอเอื่อยเย็น
ชวนง่วงนอน
ชวนสบายสบายเบิร์ดเบิร์ด
ฮะ
มาอยู่กับใครมาอยู่กับดาวพุธ เดี๋ยวพุธแยกยกเข้าไปนี้
เดี๋ยวพูดแยกแล้วพูดแยกแล้ว
เวลาเจ้าตามาอยู่ตรงนี้ก็อยู่มาสบายสบาย
ฮะอยู่บ้าน
ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่28มาแล้ว
ครับ
เวลา22มิถุนายนเข้ากรกฎปุ๊บ
นี่
โอ้โหสุดยอดทางการงาน
การงานจะขึ้นมาสู่ระดับราชาเลยนะ
การงานดีมาก
ครับ
ตัวเองอาจจะเป็นอยู่ในเรือนอธิบดีด้วย
ครับ
ก็ตัวเองอาจจะมีบุญมาวาสนาส่งในการที่จะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในงาน
ครับ
รู้จักผู้เฒ่าผู้แก่ระดับสูงส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นี่เรื่องเกี่ยวกับการงานได้รับการร่วมมือด้วย
วันที่22มิถุนายนเป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ครับ
แล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรก็ยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุน support อยู่อะไรอยู่
อ่า
นี่อย่างเงี้ยแต่ของครอบครัวอาจจะขมขื่นบ้างอะไรบ้างครอบครัว
อ่า
นะครับขมขื่นพระอื่นพระองค์อะไรทำนองนั้น
ครับ
แล้วก็
ครับ
ไอ้ที่สำคัญเนี่ย ไอ้ตอนที่เข้าเมถุนตัวเนี้ย28ถึง28พฤษภาถึง21มิถุนาเนี่ย ไอ้ที่ว่าอาคารไอ้พานอยู่งี้นะเป็นนิดต้องรู้จัก
ครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัว
เจียมเนื้อเจียมตัวทำนองนั้นจะทำให้ตัวเองเล็กเข้าไว้
ครับ
ไม่อวดเบ่งเขาเลยเขานั้นยิ่งดีใหญ่เลย
อืม
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเงินอย่างที่บอกตั้งแต่2มิถุนามาดาวการเงินจะพระสั่งมีค่าใช้จ่ายเรื่องช่างมาก
ครับ อ๋อ
ปลูกบ้านซื้อรถ
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
นะฮะก็เรื่องเกี่ยวกับการเงินตัวนี้ก็จะด้อยลงไปแต่ว่าหลังจากวันที่22ไปแล้วมีพระศุกร์เข้ามาดาวการเงินตัวนี้ก็จะรับการร่วมมือกันสนับสนุน
ฮะ ก็จะดีขึ้นทันที
เรื่องการเงินก็จะดีขึ้นนะฮะ
ครับ อืม ก็เสียหายเรื่องคู่
เสียหายเรื่องคู่
การงานการเงินก็เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยนะครับส่วนการงานจะยิ่งใหญ่ระดับราชาเลย
ครับ ครับ
นะครับ เรื่องตัวเอง
แล้วมา ก็เรื่องตัวเองก็บอกไปแล้วไงที่บอกไง
บอกหมดแล้วนะ
ก็ครบมาแล้วนี่ไงเรื่องคู่
ครับ
เรื่องการเงินเรื่องตัวเองครบแล้ว
ครับ ครบแล้วนะฮะราศีตุลนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเป็นคดีเรื่องหย่าสามีก็อีกเดือนหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสได้ลาภนะฮะครับ แต่มันต้องแตกหักเสียหายแน่ๆนะครับอ้าว